สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนเพื่อนๆใน YouTube นะคะ ตอนนี้ก็กรุงเทพก็ฝนตกนะคะ ตกทั้งวันเลยค่ะวันนี้ ช่วงช่วงนี้ก็หลังจากที่แบบหน้าร้อนนะคะ ก็ไม่ได้ปลูกผักนะคะ เว้นไปประมาณเกือบสองเดือนนะคะ มีปลูกกะหล่ำปีทิ้งไว้อะค่ะ ที่ด้านล่างนะคะ ส่วนระเบียงเนี่ย ก็ไม่ได้ปลูกผักอะค่ะ เว้นว่างไว้นะคะ ก็เลยหันมาเนี่ยค่ะ ที่เห็นกันอยู่เนี่ยก็คือเมลอนนะคะ แล้วก็จะมีแตงโมนะคะ ลองปลูกดูสักสองต้นนะคะ แต่ยังไม่ติดลูกเลยค่ะ แตงโม ก็จะมีเมลอนนะคะ ที่ว่าได้เก็บกินไปบ้างแล้วอะค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็กำลังจะแก่แล้วค่ะ รออีกสักประมาณสิบกว่าวันนะคะ เมลอนก็จะสุกได้ที่ก็จะได้กินแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ มีเมลอนเนื้อเขียวนะคะ ลูกซ้ายมือ ลูกซ้ายมือเนื้อส้มนะคะ ลูกกลางก็จะเป็นพันธุ์ญี่ปุ่นนะคะ เนื้อเขียว แล้วก็ตัวนี้อะค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นเมลอนอะไรนะลืมชื่ออีกแล้ว แต่ว่าเนื้อเขียวค่ะ ก็หวานเหมือนกัน แต่ลูกจะใหญ่มากค่ะ อยู่ที่ประมาณสองโลครึ่งอะค่ะ สองโลกว่า สองโลครึ่งอะค่ะ แต่อันนี้น่าจะใหญ่กว่าลูกที่เคยกินไปนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ใหญ่มาก จะเทียบกับอะไรดี เนี่ย จะใหญ่กว่าเมลอนของญี่ปุ่นนะคะ เนี่ยไซส์ลูกผิดกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แต่หวานค่ะ ปลูกพันธุ์อะไรก็ ถ้าแบบว่าแก่จะจัดมันก็หวานกินได้เกือบทุกลูกอะค่ะ ปลูกแล้วก็ติดใจก็เลยเนี่ยค่ะ เนี่ย จะยกเนี่ยค่ะ เนื่องจากข้างบนมันเป็นระเบียงนะคะ เนี่ย ขุยมะ ขุยมะพร้าวที่เราปลูกในถุงปลูกเนี่ยค่ะ พอเวลารดน้ำลงมาเราก็จะมีคราบเป็นดำๆอะค่ะ เราแช่กากไว้แล้วนะคะ หนึ่งคืน แต่ว่าความเข้มข้นของกากมะพร้าวเนี่ยก็ยังมีน้ำสีน้ำตาลเนี่ยไหลมาเนี่ยพื้น พื้นสีเลอะเทอะหมดเลยค่ะ แต่จริงๆแล้วล้างออกนะคะ ทิ้งไปสักพักนึงอะค่ะ แล้วก็ใช้แปรงถูพื้นนะคะ ถูเกลี้ยงค่ะ แต่ใหม่ๆจะล้างไม่ค่อยออก แต่ทิ้งไว้สักประมาณเดือนนึงก็ล้างออกค่ะ เนี่ย เรามาดูเมลอนกันต่อนะคะ ว่าเราปลูกใส่ถุงนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นถุงปลูก แล้วเราก็จะมาวางเนี่ยค่ะ นี่ค่ะเป็นไม้นะคะ ท่อนนี้ก็ซื้อมาประมาณร้อย ร้อยกว่าบาทนะคะ ไม้หน้าสาม แล้วก็มาพาดเนี่ยค่ะ พาด พาดกับกระถางนะคะ แล้วก็ใช้เนี่ย ตัวนี้จะเป็นฝาพวกฝาแกลลอนนะคะ เอามาลอง เพราะว่าไม่ให้ตูดกระถางเขาวางพื้น เพื่อที่ว่าเราเวลาระบายน้ำเนี่ย น้ำมันจะได้ลาดลงไปลงไปลงรูของระเบียงตรงนู้นนะคะ เนี่ยค่ะจะทำหมดเลยทั้งโรงเรือนนะคะ จะทำที่ตั้งถุงเป็นแบบนี้อะค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะ เพื่อนๆอยากลองลองไปทำดูบ้างก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นโรงเรือนที่อยู่ข้างล่างนะคะ ที่เป็นพื้นดินธรรมดาก็ไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้ก็เราทำเพื่อว่าเวลาน้ำน้ำไหลลงมาน้ำเวลาเรารดน้ำมันก็จะไหลลงไปเนี่ยค่ะ ไม่ขังระเบียงนะคะ จะได้ไม่ชื้นกลัวแบบซึมซึมลงไปที่ฝ้าข้างล่างอะค่ะ แล้วก็จะมีชุดใหม่เนี่ยค่ะ ลงไว้อีกนะคะ เนี่ยประมาณแถวละแปดละแปดต้นนะคะ ไม้หน้าสามประมาณสามเมตรอะค่ะ ความยาวของไม้หน้าสามนะคะ ก็จะลงไปแถวละแปดต้นนะคะ ก็จะมีมีหนึ่งแถวสองแถวสามแถวนะคะ เนี่ยค่ะสี่แถวห้าแถวนะคะ เนี่ยลงไป เนี่ยฝนตกครึ้มเลยค่ะ อาหันมาปลูกเมลอนไว้กินนะคะ เป็นผลไม้ ก็คิดว่าข้างบนก็จะปลูกพวกเมลอนแตงโมนะคะ แล้วก็จะทยอยเอาพวกกระถางเนี่ยค่ะ กระถางที่เป็นกระถางเปล่าเนี่ย จะเอาไปไว้ข้างล่างนะคะ เอาดินไปไว้ปลูกผักอะค่ะ ที่ทำเป็นแปลงอิฐบล็อกอะค่ะ แล้วก็จะลงเมลอนไว้ จะได้ดูแลง่ายอะค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นปลูกผักก็เอาเป็นข้างล่างทีเดียวที่เดียวไปเลยนะคะ ข้างบนก็ไว้ปลูกพวกเมลอนแตงโมเนี่ยค่ะ ไว้กินนะคะ ก็ไม่ได้เข้า YouTube มาประมาณสองเดือนกว่าค่ะ ไม่ได้หายไปไหนนะคะ พออ่าบางทีก็แบบว่าเรายังไม่ได้ทำคลิปลงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีคลิปที่ยังไม่ได้ลงไว้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยว่ายังไม่ได้เข้ามาเล่นนะคะ แต่ก็พยายามจะเข้ามานะคะ มาคุยกับเพื่อนๆใน YouTube นะคะ ช่องต่างๆนะคะ ที่ว่าได้กดติดตามกันมานะคะ ก็ยังคุยเล่นกับทุกคนนะคะ แล้วเพื่อนๆที่แบบว่าเข้ามาคอมเมนต์แล้วกดติดตามนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ก็จะเวลาที่อ่านเม้นต์แล้วเนี่ย เดี๋ยวก็จะเข้าไปกดติดตาม แล้วก็ส่งกำลังใจคืนกลับให้กันกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามา เนี่ยค่ะ เชือกผูกเมลอนนะคะ พอดีว่าเรามีเชือกเนี่ยค่ะ ที่เคยสานเป็นเป็นตะข่ายไว้ปลูกผักเลื้อยตอนนั้นนะคะ มันเหลือ เราก็จะเอามาเนี่ยค่ะ มาทำที่แขวนเมลอนนะคะ เนี่ยแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็เป็นเชือกที่เขาเถาให้เขาไต่ขึ้นไปเนี่ยค่ะ ความสูงนะคะของต้นก็เนี่ยค่ะ ประมาณสองเมตรอะค่ะ สองเมตร สองเมตรครึ่งเนี่ยค่ะ จากถุงจากที่วางถุงขึ้นไปนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวถ้ายังไงนะคะ ต้นเมลอนที่ปลูกไว้ชุดใหม่เนี่ยค่ะ ที่ลงรอบนี้รอบที่สองที่สามเนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาทยอยอัพให้เพื่อนๆชมกันนะคะ ว่า ตอนแบบว่าผสมเกสรอะไรอย่างเงี้ย คือว่ามันก็คนอื่นเขาก็ทำกันนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ คือเราก็เก็บไว้ดูของเราในใน เมื่อเมื่อเวลามันผ่านไปแล้วเนี่ย เราก็เหมือนกับว่าเราก็มีคลิปเก็บไว้ดูของเราอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแบบว่าหน่วยความจำในเครื่องเต็มอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรค่ะ เราก็เก็บไว้ดูของเราเองได้อะไรอย่างเงี้ย หรือเพื่อนๆที่แบบว่า ยังไม่เคยดูช่องอื่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วอยากดูอะไรอย่างเงี้ย พอดีเป็นเพื่อนกับเราอยู่แล้วก็เข้ามาดูให้กำลังใจกันได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ ก็ พอเท่านี้ก่อนนะคะ เราจะมาให้ดูนะคะตอน เมลอนติดผลใหม่นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันตลอดมานะคะ สวัสดีค่ะ